นี่เห็นไหม จับแยกกรงออกมานะครับ ยังก็กลัวอยู่ นี่ หมายถึงว่ากลัวกรงไงนะกลัวพื้นที่ไป ให้พยายามจับเล่นเขาเนี่ยฮะค่อยๆแตะเขาไปเรื่อยๆอย่าถ้าเขาตกใจก็อย่าจะไปจับเขาแรงค่อยๆทำให้เขาไว้วางใจนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเชื่องให้เราจับแล้วก็จะยืนสวยเวลาไม่กลัวคนมีคนมาหรือคนจะจับเงี้ย เล่นกับเขาอันนี้เพิ่งจับแยกออกจากฝูงมา ในฝูงเขาจะมีไก่ โมเดิร์นเกมตัวหนึ่งที่คุมฝูงอยู่ นะครับเขาก็จะขี้กลัว เนี่ยพอจับออกมาเนี่ยเขาไม่มั่นใจ ในฝูงเขาจะยืนดีนะยืนเด่นดูสวย ฟอร์มดีมีอนาคตอันนี้ เห็นอนาคตพวกนี้เก็บคางนะครับเนี่ย โตเต็มวัยเก็บคางแน่นอนเนี่ยเล่นกับเขาเงี้ยฮะ ให้เขาไว้วางใจ อืมจับจับจับออกมาลูบๆเล่นๆอ่า ไก่พวกนี้ซาลามอเนี่ยเชื่องแล้วเชื่องเลยนะ เชื่องง่าย แล้วก็ อ่าไม่หวงเนื้อหวงตัว ถ้าเชื่องแล้วก็ให้จับง่ายๆสบายๆครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนะเห็นไหมเราจะยืน ยืนสวยๆนะ โอเคครับประมาณนี้